โทษครับหัวหน้า
เอามาไหมบ่เป็นหยัง
ผมไปเยี่ยวกันอยู่ผมมัด
ไปเลยไปเลยบ่เป็นหยัง โอ้โห ฮึบ อุ้ยฮึบโอ้โหย โอ้โห โอ้ย ดูในสิหมุนป่ะ
มาผมบนให้ครับ
อ่ะ โอเค
ถือที่พี่ฐานพี่ฐานได้บอลพี่ฐานมองซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาบักยี่ บอลดีเยอะเยอะว่าไงโยกดึง สวยรู้ นี่แบ็คตัวนี้ซื้อมาจากโอนาน่า สวย โอ้โหเจ็บ
ขยับมานั่งข้างดีกว่าดูนี่
ครับ
ตัวนั้นมันมันแคบโพด มันช่วงมองบ่เห็นนะเออ
น้องลุ้นได้บอลว่าไงมองพี่ ให้ดูสวัสดีดูสวัสดีว่าไงเปิดขึ้นหลังมาถึงพี่อ๋อง เอาไงดึงขึงบอลไว้ก่อนโยกคืนให้ประตู โอนาน่าเปิดไกลขึ้นมา ลูกนี้ส่งให้พี่ สวยครับสวย เจตนาดีเหลือล้นทนเหลือหลาย เป็นไร ภาคนี้ออกทาง YouTube นะครับผม บอกเลยว่าที่นี้มีแต่นักแสดงทั้งนั้นนะครับ สวยครับต่อบอลดีมากโอ้โหลูกนี้ว่าไงพี่คิด พี่ทูลขึ้นหลังมาลูกนี้เรียบร้อยแล้ว บอลยังไม่ออกลูกนี้พี่อ๋องหลอกได้ โอ้โห โอ้โหแข็งเหลือเกินโอ้โห โอ้โหลูกนี้ต่อบอลนั้นสวยงามเหลือเกินบอลนี้บอลเหมือนบอลเดินเดินสายครับ ว่าไงครับ สาย บายหาบายพาสไม่เจอครับ เยยิยิว่าไงยิดึงโอ้โหลูกนี้เขาทันเกมกันครับ ผ่ามาตรงโดนลืมกดไทยซะแล้วเนาะ โอ้โหลูกนี้หลอกสวยครับลูกนี้ว่าไงซ้ายขวาว่างว่างหมดแทงเข้าไป โอ้ยสวยครับผม ลูกนี้กลับถึงพี่ตูนพี่ตูนว่าไง ขึ้นหลังได้ขึ้น ส่งมาให้โอนาน่าครับโอนาน่าว่าไงขึงบอล นี่คนที่จะมองเห็นเกมมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเกมสล็อตหรือเกมอะไรก็ติดต่อแกได้นะครับ ส่งให้โอ้โหลูกนี้เกือบหลุด แม่อ่านเกมออกได้มันอ่านปือโป้เลยฮะ ส่งให้มังมังมาไงโอ้ย มีเครดิตนี้ต้องให้พี่ทูลครับ ที่หลอกไม่ใช่นะครับขาลอย จะเอารอดได้กันแล้วครับแบ สวยครับโอ้โหเขาทันเกมกันจริงๆคู่นี้ โอ้ย คลาสสิกเหลือเกิน พอทำได้ก็ลงมาอยู่ตำแหน่งตัวเองครับ โอ้คึมแต่ว่ายิงเข่าเลย บังได้บอล ลูก เฮงไปเลยว่าเฮงมันนี่หลังๆไม่ออกแล้วเฮง ส่งให้ยิซ้ายขวาหน้าหลัง ชิปไปลูกนี้มงโอ้โหฟิล์มได้บอลว่าไงสับไกลแน่ลูกนี้ สวย ส่งกันดีแต่ว่า ได้บอล ว่าไงพี่ธานเติมแล้วครับ พี่ธาน ส่งให้เฮง ว่าไงเฮงกระชากเฮงกระชากไปเฮงกระชากไปว่าไงไม่ผ่าน สวัสดีโอ้ฟิล์มว่างครับพลิกลูกนี้ลูกนี้ว่าไง โอ้ย ผมเหลือนี้ก็มีแต่พระเอกหนังแล้วครับ สองศูนย์ครับสีแดงนำครับ เอาน้ำเงินว่าเท่าไหร่ครับว่ามาครับน้ำเงิน
แสดงว่า ประตูได้เสียเรา
เสียเยอะ
ตอนนี้ ตอนนี้งูกินหางอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย ของเราประตูได้เสียเราได้เปรียบอยู่เนี่ย
โอ้โหลูกนี้ โอ้โห โอ้โหว่างแล้ว ห้อยหนึ่งห้อยสองห้อยสาม เอา ลุ้นว่าไง ลูกนี้เหลี่ยมจัดเหลือเกินครับลูกนี้เสียเหลี่ยมไป เอาไง ลุ้นได้บอล สวยสวยสวย โอ้โห สวยครับลูกนี้ท่านเหลี่ยมกันเหลือเกิน ถ้าเป็นมวยก็เป็นคู่เอก โอ้โหโอนาน่าทำคอนเทนต์อยู่แล้วครับ โอ้ยเพิ่นเลี้ยงว่าจะเอาเข่าขอได้เหมือนกันเนาะมันถือปันซื่อ ลูกนี้ต้องถามแบมีนครับ ลูกนั้นนะ ผมว่าเต็มข้อเลยลูกนั้นนะ โอ้โห เขาเติมเงินมาแล้ว โอ้โห เจ็บไหมเจ็บไหมครับ ระวังระวังเจ็บระวังเจ็บ <coughs> อืมไต่ประทันว่ะ ว่าไงครับโอนาน่ารู้สึกว่าฤดูกาลหน้านี้จะเป็นหมดสัญญาแล้วนะครับ เหมือนเหมือนแบ็คปล่อยถ้าออกจากแมนยูจะอยู่ทีมใดก็ไม่มีใครซื้อเนาะ ตอนนี้ฮะ โอ้ยรู้สึกว่าวันนี้เข้ามาด้วยกองเชียร์ที่กำลังใจที่ดี ของเขาครับ นักบอลพ่อลูกอ่อนครับ ว่าไงครับสีแดงเติมหนะครับเพื่อนถึงไม่ได้ครับสีแดง โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ เจตนาลูกนี้คมเหลือเกิน เอาเชือกขาดกันเลยทีเดียว สวยครับบอลตั้งด้วย โอ้โห สวยครับสวย จิตนาดี
ตรงนี้ขึ้นนะแต่เดี๋ยว
ขึ้นไม่ได้แล้วผมเจ็บ เหลือครึ่งวินาทีครับ
ให้วิกฤตเข้ากลาง
ใกล้จะเกมแล้วครับ
ให้วิกฤตเข้ากลาง
สี่สิบแล้วครับ สี่สิบวิ อันนี้เหลืออยู่ เหลือสิบสองนาทีสิบสองวินาที ครับ เดี๋ยวผมบอกว่า ห้า สามสองหนึ่ง หมดเวลา